โอ้ย ละโควิดเอ้ยโควิดไล่อันตรายยิ่งกว่าเก่า จึงได้เอามาเล่า เว่าให้สุมพี่น้อง โอ้ยตองไว้ อย่าสิลืมเด้อละน้อ โอ้ยละนา ละพี่น้องเอ๋ย พ่อได้ฟังข่าวเรื่องเมืองไทยแพร่ระบาดอย่าประมาทแท้แท้โควิดลายแม่นอีหลี ไตเป็นผีก็หลายแล้วเสียงแซวแซวพ่อพบใหม่ มีแต่คลัสเตอร์ใหญ่ๆไปถูกไฟถูกกำถลำแล้วเอาบ่ฟัง ผู้ต้องขังกับพ่อในเรือนจำกำแท้นอผ้ากันอังพอหล่อหมอตรวจพ่อแม่นอีหลี ละมีเป็นซุ่มเป็นเงาเว้ามาหน้าเป็นห่วงขอพี่น้องทั้งปวงอย่าได้ลวงลืนขอร้องแม่นระวัง ให้เจ้าฟังเอาไว้มาตรการให้ทำด่วนขอเชิญชวนหมู่เจ้าให้มาเข้ารับวัคซีน ให้วอล์กอินเข้าไปได้โรงพยาบาลใน ทุกพื้นที่ สิยินดีรับตอนฉีดฟรีให้แม่นทุกคน เปิ้นประกาศนอจนให้ทุกคนได้ยินบ่ อย่าลีลอเด้อบัดนี้ให้เลี้ยวลีละยางไว้ ฉีดซองเข็มนั้นได้สิมีภูมิต้านทานหมู่เปลี่ยนกำแพงต่อสู่โควิดลายได้แน่นอน เป้าหมาย 70% สิสะท้อน ฉีดครบให้จบกัน จังสิท่านมีผลต่อคนเดือทั้งข่ายลดการตายลงได้สิปลอดภัย เด้ออีพอ เดี๋ยวนี้หมอได้คอยรอ ขอให้พ่อแม่เจ้า คนไทยนี้ รับวัคซีนเด้อละนอ โอ้ยละนาม